ตอนที่ หก เขาลาง ขวัญฤทัยก้าวลงจากรถแท็กซี่ในซอยเล็กๆใจกลางกรุงเทพ เธอเดินไปหยุดยืนที่หน้าบ้านไม้สองชั้นหลังเก่ามองด้วยตาอายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีที่เหมือนกับบ้านในละครย้อนยุคที่เธอเคยดู หญิงสาวสูดลมหายใจรวบรวมความกล้าแล้วจึงกดกริ่งเพื่อเรียกเจ้าของบ้าน แต่กลับไร้วี่แววว่าจะมีใครมาเปิด เธอจึงกดกริ่งซ้ำแล้วก้มหน้ารออย่างใจจดใจจ่อแต่ก็ยังพบแต่ความว่างเปล่าเช่นเดิม เธอเริ่มถอดใจเตรียมหันหลังกลับเมื่อนั้นก็มีเสียงดังแว่วมาจากด้านใน มาหาใครคะ เสียงของหญิงสูงวัยลอยมาตามลมทำให้ขวัญฤทัยผุดรอยยิ้มขึ้นมาได้เธอจึงรีบตะโกนกลับไปด้วยความดีใจ หนูเองค่ะหนูชื่อขวัญฤทัยจากบริษัท ดี เอ็ม ซี Corp ที่เราเจอกันเมื่อวานค่ะคุณป้า หญิงชราหรี่ตามองจากประตูบ้านแล้วจึงค่อยๆเดินมาที่รั้วเพื่อมองเจ้าของเสียงตอบรับให้ถนัดตา เมื่อเห็นหญิงสาวเธอจึงพยักหน้าแล้วเอ่ยถาม อ๋อหนูนั่นเองมีธุระอะไรล่ะ คือ หนูจะมาขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ขวัญฤทัยตอบแบบไม่กล้าสบตา หญิงชรายิ้มน้อยๆแล้วเชิญเธอเข้าบ้านด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มีอะไรก็ไปคุยกันในบ้านแล้วกันนะเชิญจ้า เธอเดินนำหญิงสาวเข้าไปในบ้านแล้วเชิญให้เธอนั่งลงบนโซฟาหวายในห้องรับแขกก่อนจะเดินหายเข้าไปในครัวด้านใน ขวัญฤทัยมองไปรอบๆบ้านแล้วสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันอบอุ่นที่โอบล้อมอยู่ทั่วบ้านผ่านรูปถ่ายบนผนังของชายหญิงคู่หนึ่งที่ค่อยๆสูงวัยไปพร้อมๆกันเริ่มตั้งแต่รูปคู่รักวัยรุ่นที่สถานตากอากาศบางปู ถัดไปเป็นรูปแต่งงานแบบพิธีรดน้ำสังตามพิธีโบราณเรื่อยมาจนถึงภาพอุ้มลูกน้อยๆไว้เมื่อครั้งยังเด็กจนมาจบที่รูปถ่ายรวมครอบครัวที่มีทั้งลูกและเหล่าหลานๆรายล้อมปู่กับย่าอย่างมีความสุข ทุกๆรูปของคนทั้งสองต่างเปี่ยมไปด้วยความรักที่สื่อออกมาชัดเจนอย่างไม่ต้องสงสัย แต่สิ่งที่หญิงสาวได้ทำลงไปเมื่อวานกลับทำลายภาพความสวยงามในความทรงจำของหญิงชราจนหมดสิ้นทำให้เธอนึกเสียใจเป็นเท่าทวีคูณ แต่แล้วหญิงชราก็เดินออกมาพร้อมแก้วน้ำวางให้ขวัญฤทัยบนโต๊ะ หญิงสาวยกมือไหว้และยกน้ำขึ้นมาดื่มพอเป็นพิธี แล้วหญิงชราก็เริ่มเปิดการสนทนาเสียงเรียบ หนูมีธุระอะไรก็ว่ามาเถอะจ้า ขวัญฤทัยออกอาการประหม่าว่าควรจะเริ่มต้นอย่างไรดี แต่สิ่งที่เธอทำโดยไม่ทันคิดคือลงไปนั่งคุกเข่าลงกับพื้นแล้วพนมมือไหว้ขอโทษหญิงชราเสียงสั่นเครือ หนู หนูขอโทษคุณป้าในสิ่งที่หนูทำไปเมื่อวาน ทั้งหมดหนูทำไปโดยพละการไม่เกี่ยวกับทางบริษัทเลยนะคะ หนูขอรับผิดชอบทุกอย่างในสิ่งที่หนูได้กระทำล่วงเกินคุณป้าไป หากคุณป้าจะกล่าวโทษหรือจะฟ้องร้องหนูยังไงก็แล้วแต่คุณป้าเลยค่ะ หญิงชราตกใจรีบดึงขวัญฤทัยให้กลับขึ้นมานั่งบนโซฟา ตายแล้วขึ้นมานั่งข้างบนเถอะจ้าหนูป้าไม่เป็นอะไรแล้วก็ไม่ได้โกรธหนูหรอกจ้า หญิงชราแตะไหล่เธอเบาๆปลอบประโลมให้เธอสบายใจขึ้นแล้วพูดต่อ ถ้าจะมาเพราะเรื่องนี้ล่ะก็คุณสรันเข้ามาขอโทษป้าตั้งแต่เมื่อเย็นวานแล้ว ค่ะคุณสรันมา ขวัญฤทัยพูดอย่างไม่เชื่อหูตัวเองเพราะไม่คิดว่าคนเย็นชาและเห็นแต่ความสำคัญของบริษัทอย่างเขาจะยอมมาขอโทษลูกค้าด้วยตัวเองแบบนี้ ใช่จ้ะแล้วยังเอาเงินค่าใช้บริการมาคืนป้าทั้งหมดด้วยนะ ตอนแรกป้าก็จะไม่รับไว้แต่เขาก็ยืนยันว่าจะคืนให้ได้จนป้าก็จนใจต้องรับไว้ ขวัญฤทัยมองซองเงินตรงหน้าที่หญิงชราหยิบมาวางให้ดูด้วยความประหลาดใจว่าทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับลูกค้าธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แต่ยังไม่ทันสิ้นสงสัยหญิงชราก็กล่าวต่อ เขาบอกกับป้าว่าเขาเข้าใจดีว่าการสูญเสียคนรักไปมารู้สึกยังไงบ้าง ผมต้องขอโทษคุณป้ากับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมเองก็เคยสูญเสียคนที่ผมรักที่สุดและผมก็เข้าใจว่าถ้าหากมีใครมาทำลายภาพอันสวยงามของคนที่เรารักในความทรงจำมันจะเจ็บปวดแค่ไหน ผมขอรับผิดชอบเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวการสั่งการทุกอย่างผมเป็นคนตัดสินใจทั้งหมด ขอคุณป้าโปรดเอาโทษที่ผมคนเดียวไม่เกี่ยวกับพนักงานคนอื่นๆ ขอให้คุณป้ารับเงินนี้คืนไปและหากจะร้องเรียกค่าเสียหายผมยินดีชดใช้ให้ทั้งหมดครับ หญิงชราถ่ายทอดคำพูดของชายหนุ่มพลางพูดอมยิ้มน้อยๆป้าเห็นเขามาอย่างจริงใจขนาดนี้แล้วป้าเองก็โกรธเขาไม่ลงหรอกจ้า แล้วป้าก็เชื่อในสิ่งที่เขาพูดเพราะแววตาเขาก็เศร้าไม่ต่างจากป้าป้าก็เลยตอบเขากลับไป เธอเล่าต่อ ขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์มาแล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรทั้งนั้นเป็นป้าเองนั่นแหละที่ต้องขอบคุณที่ทำให้ป้าตื่นและอยู่กับความเป็นจริงสักที สรันมองหน้าหญิงชราด้วยความแปลกใจ หมายความว่ายังไงครับคุณป้าไม่โกรธที่ผม อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ช่างมันเถอะจ้า สิ่งที่ป้าเห็นในเครื่องนั้นมันทำให้ป้ารู้ว่าป้าควรจะต้องรับความจริงได้สักทีว่าตัวลุงเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วแต่เขาจะยังอยู่ในใจป้าเสมอ ป้าผิดเองที่ยึดติดอยู่กับวันเก่าๆจนมองไม่เห็นครอบครัวที่เขารักป้า ป้าตัดสินใจแล้วว่าจะไปอยู่ออสเตรเลียกับลูกๆตามที่เขาขอมาจ้ะ สรันนิ่งอึ้งกับคำพูดที่ว่ายอมรับความจริง จนทำให้หญิงชราต้องเอ่ยทักขึ้น เอาเป็นว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงป้านะป้าไม่เอาเรื่องอะไรคุณทั้งนั้นแหละแล้วที่คุณบอกป้าว่าคุณก็เคยสูญเสียคนที่รักป้าก็ขอให้คุณก้าวผ่านมันไปได้เช่นกันนะ ชายหนุ่มยิ้มบางเหมือนมีอะไรในใจให้ครุ่นคิดแล้วจึงขอลากลับโดยยังทิ้งซองเงินไว้ให้หญิงชรา ขวัญฤทัยรู้สึกดีใจที่เขายังคงเป็นพี่รันคนที่เธอเคยรู้จักไม่ใช่นักธุรกิจหน้าเงินอย่างที่เธอเข้าใจ แต่ถึงยังไงเธอก็ต้องทำตามที่ลั่นวาจาไว้ว่าจะรับผิดชอบโดยการลาออกถึงแม้จะเสียดายโอกาสและเวลาที่ได้กลับมาเจอกันแต่เธอเป็นคนรักษาคำพูดเสมอจึงขอตัวลากลับเพื่อไปยื่นใบลาออก ขอบคุณคุณป้ามากนะคะที่ให้อภัยหนูและพี่ระเออคุณรันนะคะ งั้นหนูต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ หญิงสาวกล่าวลาพร้อมยกมือไหว้แต่ก่อนที่เธอจะลากลับหญิงชรากล่าวทิ้งท้ายกับเธอ ความในใจนะเก็บไว้คนเดียวมันก็ได้ยินคนเดียวชีวิตคนเรามันสั้นนะหนูอยากจะทำอะไรเพื่อใครก็รีบทำซะนะจะได้ไม่ต้องเสียใจที่ยังไม่ได้ทำตอนที่เขาไม่อยู่แล้ว คำพูดของหญิงชราทำให้ขวัญฤทัยนิ่งคิดเหมือนเธอจะสื่อถึงอะไรบางอย่างที่สัมผัสความรู้สึกได้แล้วจึงเดินออกจากบ้านหลังนั้นมุ่งหน้าสู่บริษัท ดี เอ็ม ซี Corp เมื่อถึงที่บริษัทหญิงสาวพุ่งตรงไปที่ฝ่ายบุคคลเพื่อยื่นใบลาออกที่เธอเตรียมมากับผู้จัดการฝ่ายโดยทันที อุไรวรรณเงยหน้ามองหญิงสาวที่ยื่นซองขาววางบนโต๊ะแล้วจึงพูดกับเธอ บอสสั่งมาว่าถ้าน้องขวัญมายื่นใบลาออกไม่ให้รับจ้ะ อุไรวรรณผู้จัดการฝ่ายแผนกบุคคลยื่นใบลาออกคืนให้หญิงสาว บอสหมายถึงคุณสรันเหรอคะ หญิงสาวถามเสียงเบาแต่ยังได้ยิน ก็ใช่สิจ๊ะจะบอสไหนอีกล่ะแล้วคุณเขาก็แจ้งว่าถ้าเธอมาแล้วให้ไปพบที่ห้องเลยจ้ะ ไปตอนนี้เลยเหรอคะ ก็ใช่สิจ๊ะอย่ามัวแต่ถามเลยรีบไปเถอะเดี๋ยวพี่จะแจ้งกับนายว่าเธอกำลังไปนะ ขวัญฤทัยรีบเดินไปที่ห้องของ ซี อี โอ ตามที่ผู้จัดการต่างแผนกบอก แล้วก็คิดไปต่างๆนานาว่าเหตุใดเขาจึงไม่ยอมให้เธอลาออกแล้วยังเรียกเธอไปพบอีก และแล้วขาก็พาเธอมาหยุดยืนที่หน้าห้องของประธานบริษัทที่มีเลขาสาวนั่งพร้อมรับแขกอยู่ เมื่อรัชนีเห็นขวัญฤทัยมายืนด้านหน้าโต๊ะก็รีบลุกขึ้นยืนพร้อมส่งคำพูดอย่างไม่เป็นมิตรไปชุดใหญ่ นี่เธอยังกล้าเสนอหน้ามาบริษัทอีกเหรอเธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำมันทำให้บริษัทเสื่อมเสียมากแค่ไหน แล้วที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่ที่คนอย่างเธอจะมาเพ่นพ่านนะ ขวัญฤทัยพยายามเก็บอารมณ์ไม่ได้โต้ตอบเพียงบอกจุดมุ่งหมายสั้นๆคุณสราเรียกให้ฉันมาพบค่ะ เมื่อได้ยินคำตอบรัชนีเบ้ปากอย่างไม่แยแส เฮ้คุณรันไม่ว่างแล้วก็ไม่มีธุระอะไรจะคุยกับเธอด้วย แต่ยังไม่ทันขาดคำก็มีเสียงดังออกมาจากในห้องของท่านประธานดังออกมาได้ยินอย่างชัดเจน ถ้าขวัญฤทัยมาแล้วให้เข้ามาพบผมเลย ขวัญฤทัยยิ้มมุมปากแล้วพูดอย่างผู้มีชัย ได้ยินแล้วนะคะขอตัวก่อนค่ะ รัชนีขบสันกรามกำมือแน่นที่รู้ว่าเจ้านายหนุ่มที่เธอหมายปองยกเลิกนัดทั้งหมดในวันนี้เพื่อรอพบกับนางคนนี้อย่างนั้นหรือ แถมยังไม่บอกเธอล่วงหน้าว่าเรียกให้มันมาพบเห็นที่เธอจะปล่อยหอกเล่มนี้อยู่ใกล้ตัวมาทิ่มแทงเธอไม่ได้เสียแล้ว ภายในห้องทำงานของ ซี อี โอ บริษัทขวัญฤทัยก้าวไปหยุดยืนหน้าชายหนุ่มแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแข็ง คุณมีธุระอะไรกับฉันไม่ทราบคะสรันเงยหน้าจากเอกสารที่กำลังอ่านแล้ววางปากกา นั่งก่อนสิ เขาเชิญเสียงนิ่งขวัญฤทัยนั่งลงแล้วรีบเปิดประเด็นทันที ฉันขอลาผมไม่อนุมัติคุณทำให้บริษัทเสื่อมเสียแล้วจะลาออกไปเฉยๆมันจะไม่เป็นการเอาตัวรอดไปหน่อยเหรอ เขาพูดเสียงหยัน แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงล่ะการลาออกมันก็เหมาะสมที่สุดแล้วนี่ เธอแย้งกลับทันควันชายหนุ่มยิ้มมุมปากแล้วยืนขึ้นหันหน้ามองออกไปนอกกระจกของตึกสูง คุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยการทำงานให้เต็มความสามารถเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณคู่ควรที่จะอยู่ที่นี่ เออ หญิงสาวนิ่งอึ้งกับประโยคที่ได้ยินแต่ไม่ทันจะได้พูดอะไรเขาก็พูดต่อแค่นี้แหละคุณกลับไปทำงานได้แล้ว เขาพูดเสียงเรียบโดยไม่ได้แม้แต่หันมามองเธอ หญิงสาวแค่นยิ้มเขาคงแค่อยากได้ความสามารถของเธอไว้ทำงานเท่านั้นเองสินะ ค่ะงั้นฉันขอตัว เสียงหนักตอบขวัญฤทัยลุกขึ้นแล้วรีบเดินไปที่ประตูก่อนที่ขาจะหยุดกับคำพูดหนึ่งที่ลอยมา ขอบคุณนะ ถึงเขาจะไม่ได้หันกลับมาแต่เสียงนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นอย่างที่เธอเคยได้ยินเมื่อนานมาแล้วเสียงของพี่รันคนนั้น ค่ะหญิงสาวรับคำสั้นๆพร้อมรอยยิ้มที่ผุดขึ้นบนใบหน้าแล้วเดินออกจากประตูไป รัชนีที่อยู่หน้าประตูรีบลุกขึ้นพูดเสียงหยัน ฉันคงไม่ต้องเจอเธออีกแล้วนะยะรีบๆเก็บของแล้วไปพ้นๆสักที ขวัญฤทัยยิ้มมุมปากแล้วเดินไปประจันหน้ากับเลขาสาวแล้วตอบกลับอย่างไม่สะทกสะท้าน เสียใจด้วยนะคะเพราะฉันคงอยู่ทำงานกับคุณสรันไปอีกนาน คำพูดเน้นคำในประโยคท้ายจบขวัญฤทัยก็ยิ้มเยาะเดินจากไปปล่อยให้รัชนียืนกำหมัดแน่นอยากจะกรีดออกมาดังๆก็ทำไม่ได้ ด้วยความโมโหทำให้ไม่ได้สังเกตว่าบริเวณนั้นมีชายหนุ่มที่ยืนสังเกตการอยู่ไม่ไกลนักแต่ใกล้พอที่จะได้ยินเสียงปะทะคารมของทั้งสองสาวได้อย่างชัดเจน เขาเดินเข้ามายืนใกล้รัชนีปากยกยิ้มแล้วพูดกลั้วหัวเราะ <laughs> ดูท่าแผนการจับคุณสรันของเธอมันคงจะมีก้าวมาขวางแล้วนะหนิง รัชนีหันขวับมองต้นเสียงแล้วตวาดอย่างแข็งเขี้ยว เงียบปากไปเลยบิ๊กเธอน่ะเอาตัวเองให้รอดเถอะ ผลงานไม่คืบหน้าจนบริษัทต้องรับคนมาทำแทนไม่ใช่เหรอหางานใหม่เตรียมไว้หรือยังล่ะ หญิงสาวตอบกลับเมื่อถูกพูดจี้ไปที่ใจซึ่งแทบจะทุกคนในบริษัทต่างทราบดีว่าตลอดเวลาสามปีที่ทำงานมาเลขาคนนี้จ้องที่จะไต่ทางลัดด้วยการจับ ซี อี โอ เจ้านายของตัวเองแต่ด้วยการทำงานที่ดีเลิศทำให้เธอยังคงทำงานอยู่ในบริษัทได้ส่วนวินยูซึ่งเป็นโปรแกรมเมอร์ที่กำลังย่ำแย่ในสายงานบทกรามแต่พยายามข่มอารมณ์กับคำพูดแทงใจแล้วยื่นหน้าไปไกลให้พอได้ยินคำพูดกันสองคน ฉันมองสิ่งที่มากกว่านั้น แล้วเธอล่ะจะว่าไงมาร่วมมือกับฉันหรือว่าจะรอฝันลมๆแล้งๆของเธอต่อไปล่ะ คำถามที่ยิงมาต้องการคำตอบแต่รัชนีไม่ได้ตอบอะไรเธอแค่มองหน้าเขาด้วยแววตาที่แฝงเลสไนเป็นคำตอบ ที่คอนโดหรูในเวลาสามทุ่มเศษสรันทิ้งตัวลงที่โซฟากลางโถงรับแขกจะดีแค่ไหนถ้าทุกๆวันมีเธอคนนั้นอยู่กับเขาจริงๆจะดีแค่ไหนถ้าเขาได้กอดเธอเหมือนในตอนนั้นแต่แล้วเรื่องเมื่อวานก็ลอยกลับเข้ามาในหัวของเขาอีกครั้งคำพูดของคุณป้ามันถูกต้องแล้วหรือเขามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้จริงหรือ แล้วที่คุณบอกป้าว่าคุณก็เคยสูญเสียคนที่รักป้าก็ขอให้คุณก้าวผ่านมันไปได้เช่นกันนะ ชายหนุ่มพยายามสลัดคำพูดออกจากหัว จากนั้นก็หยิบเครื่อง เอส แอล วี มาใส่แล้วเข้าสู่ระบบเธอยังคงรอเขาอยู่ที่นั่นเสมอ วันนี้เหนื่อยไหมจ๊ะเสียงจากหญิงสาวที่เขารักมากที่สุดปรากฏตรงหน้าเขาก้มลงหนุนตักเธอแล้วจับมือเธอมาหอมอย่างอ่อนละมุนเหมือนทุกๆวัน เธอลูบผมเขาให้หลับไหลแม้มันจะเป็นเพียงสัมผัสปลอมๆที่เกิดขึ้นในสมองของชายหนุ่ม แต่แค่มีเธอเท่านี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาแล้วเขาจะไปต้องก้าวผ่านอะไรอีกเล่า